เห็นคนในครัวแล้วอย่าตกใจ
มีกี่คนคะ
สี่สิบคน
สี่สิบหก มีกี่กระทะคะ
โอ้โหเนี่ยเป็นสิบเป็นสิบทั้งซึ้งด้วยอันนี้ครัวเป็ดต่างหากอันนั้นทำเป็ดทำหมูทำอะไรแยกแผนก ลูกค้ารอนานด่าผมเลย
ค่ะ
สั่งมาแป๊บเดียวสิบนาทีสิบห้านาทีรูปครบหมดอาหารมันแยกครัวหมดเลย
รถเยอะเลยอะ โรงพยาบาลสัตว์พระรามสามอยู่ตรงนี้นะคะโลตัสอยู่ข้างๆเลย สวัสดีค่ะต่ายอยู่ซอยนราธิวาสนะคะยานนาวาช่องนนทรีกรุงเทพ ที่จอดรถเต็มต้องมาจอดข้างนอก นี่ร้านร่ำรวยโภชนา โอ้เขาย่างหมูหันตรงนี้เลย โอ้หมูหันตั้งหลายตัว ร้านนี้เปิด สิบเอ็ดโมงนะคะ มีครัวอยู่ตรงนี้อุ้ยครัวก็เยอะนะครัวใหญ่ห้องครัวใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้มีที่นั่งเหลือไหมคะมีใช่ไหมคะ
มีมีมีเดี๋ยวจัดให้ ครับ
อุ้ยร้านเปิด สิบเอ็ดโมงลูกค้ามากัน
ใช่ มาเร็วเสาร์อาทิตย์ลูกค้าจะเยอะมากวันหยุดเดียวลูกค้าเยอะครับหมูหันถูกสุดแล้วตอนนี้ถ้าเป็นหมูหันตัวเดียวไซส์ปกติขายขำๆนะวันนี้ช่วงนี้ขายขำๆสองพันห้าร้อยลดเหลือพันเก้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วถ้าตัวใหญ่ก็สามพันกว่าจะลดเหลือสองพันกว่าจะมีแถมเป็ดปักกิ่ง
ตัวเล็กตัวใหญ่นี่น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ไม่เท่ากันอันนี้สามโลอันนี้ห้าโล
ค่ะ
อ่าแล้วก็จะเป็นชุดหมูหันเลยนะ
ค่ะ
อาหารสี่อย่าง สามพันห้าร้อยลดเหลือสองพันห้าร้อยเก้าสิบเนี่ยถูกมากเลยนะครับมีหมูหนังกรอบตวงก็ได้หรือหมูหันฮ่องกงก็ได้คือกินทั้งเนื้อทั้งหนัง
ค่ะ
อ่าแล้วจะมีกระเพาะปลาน้ำแดงเนื้อปูอ่าจะมีอ่าปูนิ่มทอดกระเทียมหรือแหกขึ้นทอดก็ได้นะครับแล้วก็ขาเป็ดโอบะหมี่หรือเป่าฮื้อเจียนเห็ดหอมเลือกได้มีตัวให้เลือก
ค่ะ ย่างหมูอุ้ยหลายตัวเลยอ่ะ
ครับ เดี๋ยวหันให้ดูได้
ค่ะ
เดี๋ยวหันให้ดูได้
เคยขายได้มากสุดกี่ตัวคะ
สามร้อยวันหนึ่ง
โอ้โห
ปีใหม่
อ๋อเขาสั่งกันมาใช่ไหมคะ
ใช่ห่อก็เยอะ ที่นี่เดลิเวอรี่ก็เยอะ
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมหันให้ดูได้เลย อ่าหันโชว์เลยหันโชว์เลย
หั่นโชว์ อย่างหมูนี่ต้องใช้หมูอายุเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณยี่สิบวันครับ อันนี้หมูหันเตรียมไว้ประมาณ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แล้วหันแป๊บเดียวก็ได้แล้วลูกค้ามาสั่งสิบนาทีสิบห้านาทีก็ได้แล้ว อันนี้หมูหันหันแบบโรงแรมแบบโรงแรมภัตตาคารเลยนะ
มีทำส่งที่ไหนบ้างไหมคะ
เยอะอย่าบอกชื่อเลยแต่ส่งเยอะ ผมเป็นเถ้าแก่อายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดคือส่งหมูหัน
ค่ะ
ส่งโรงแรมห้าดาวภัตตาคารดังๆสี่ห้าสิบที่ ยี่สิบแปดโรงแรมตอนนี้เหมือนไม่เจ้าพ่อก็น้องๆเจ้าพ่อ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะอนุญาตถาม
อายุหกสิบสามแล้วครับ
ค่ะโอ้ประสบการณ์หมูหันสี่สิบกว่าปี
สี่สิบปีเป็นเท่าแก่อายุยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ครับ
วิธีการดูดูยังไงคะแบบใช้ได้แล้วดูสี
สีมันแล้วสีขึ้นแล้วต้องหันอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะได้กรอบนานกรอบเป็นชั่วโมงนะ ไม่ได้ชั่วโมงนะสองชั่วโมงก็ได้ถ้าหันนานๆนะเพราะว่ายิ่งหันนานยิ่งกรอบนาน ทาน้ำมันไม่ให้มันไหม้ครับอันนี้คือทาไม่ให้มันไหม้
เบ็ดเสร็จแล้วตัวหนึ่งนี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
เบ็ดเสร็จอ่ะถ้าผมเตรียมไว้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมหันไม่เกินสิบนาทีก็เสร็จแล้ว ห้านาทีก็เสร็จแล้ว
แต่ขั้นตอนก่อนหน้านั้นใช้เวลานานไหมคะ
นานแต่ว่าผมทำทีเยอะ ทำทีเป็นร้อยเนี่ยอันนี้สวยมากร้อยเปอร์เซ็นต์อ่านี่หมูหนังกรอบนะ อ่านี่หมูฮ่องกง
สูตรหมูหันฮ่องกงนะคะ
ครับเนี่ยหมูหันฮ่องกงจะไม่มีกระดูกแล้วกรอบเหมือนกันแต่กินทั้งเนื้อทั้งหนังเลยลูกค้าไม่ต้องเอาเอาเนื้อหมูไปทอด ถ้ากรอบไม่ถึงชั่วโมงมาด่าผมได้
ค่ะ
<laughs> อ่าเรียบร้อย อ่ะแล่เลย
การเลือกวัตถุดิบ
ผมคัดเองครับหมูมากี่พันตัวผมคัดกับมือหมดตัวไหนใช้ไม่ได้ตีคืนหมด
ดูยังไงคะแบบหมู
ก็ดูหนังด้วยดูเนื้อดูน้ำหนักหมู
ค่ะ
อ่าผอมหรืออ้วนผอมเราก็ไม่เอา ไม่ต้องห่วงครับที่นี่เรื่องความสะอาดไม่ต้องห่วงล้างมือก่อนหมดอยู่แล้ว
ทำขายส่งด้วย
ขายส่งด้วยครับส่งวัตถุดิบให้ภัตตาคารและโรงแรมคือตอนนี้ครบวงจรหมดแล้ว ครับ
อย่างนี้เรียกว่าเป็นโรงงานทำหมูหัน
อ๋อมีผมมีโรงงานอยู่ ใช่ โรงงานทำหมูหันก็จะอยู่ใกล้ๆกันติดกันเลยไปหน่อย โรงงานเป็ดก็อยู่ที่เดียวกัน
งี้ช่วยพาไปดูโรงงานแวบๆได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวเดินไปดูได้เดี๋ยวพาไปดู
ค่ะ เป็ดกีตาร์ หูเต็มเลยอะ มีกีตาร์หลายโหลเลยนะคะนี่เป็นโรงงานนะ เอ๊ะเมื่อกี้ขี่มอไซค์ขึ้นมาทางนี้
ทำความสะอาดครับทำความสะอาดออกมาขาวจั๊วะเลย
ใช้น้ำร้อนเดือดๆนะคะ
อ่าฆ่าเชื้อหมดเลยแล้วก็ดับกลิ่นสาบด้วยเพราะว่าในนี้จะมีน้ำส้มสายชูคือไม่ต้องห่วงสะอาดแน่นอน
ในถังนี้นี่ประมาณกี่ตัวคะ
อันนี้ประมาณตรงนี้เจ็ดแปดสิบตัวทำไปเยอะแล้วเมื่อกี้ทำไปสองร้อยแล้ว อันนี้วิธีอบเป็ดนะอบสามสิบนาที
โอ้โห
อ่าอันนี้ตอนวิธีถอดต้องเอากระดูกออกก่อนอันนี้เป็ดกีตาร์ส่งต่างจังหวัดหมูเงี้ยเดือนหนึ่งก็ห้าหกพัน เป็ดอย่างเงี้ยก็เป็นหมื่นเพราะลูกค้ารายใหญ่อยู่ในมือผมเยอะ นี่เป็นเครื่องเทศก็ยังมีเกลือน้ำตาลผงพะโล้ชะเอมข่าป่นพวกเนี้ยผสมกันเพื่อใส่ในรสชาติหนังเนื้อมัน ผมอะคนแรกเลยต้นตำรับ
เหตุผลทำทรงนี้เพราะอะไรคะ
จริงๆอ่ะเขาไม่ได้ขึงเหล็กนี่นะจริงๆเขาขึงกับพวกเขาเรียกว่าตาไตหุงฉลามอ่ะเป็นไม้ไผ่บางๆอ่ะแล้วมันต้องเอาเข็มอ่ะกระเชือกอ่ะมาเย็บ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 ขอบเนี่ย เพื่อไม่ให้หนังมันเนี่ยหดเข้าไป
ค่ะ
จังหวะโชคดีเพื่อนผมเนี่ยทำโรงงานพวกนี้อยู่ผมเลยเขียนแบบเลยเขาทำให้ผม ก็ทรงมันคล้ายๆกีตาร์ผมเลยตั้งชื่อเป็ดกีตาร์แล้วตอนหลังเนี่ยมันยาวไปผมเลยหดลงไป
ค่ะ
อันนี้ขึ้นสีไงจะมีแบะแซน้ำส้มสายชูซีอิ๊วดำแดง เนี่ยเป็ดกีตาร์เนี่ยคือเจ้าแรกในประเทศไทยจริงๆกับเป็ดปักกิ่งอ่ะเพราะโครงเนี่ยผมอ่ะทำมากว่าจะได้เป็นเดือนเลย
ค่ะ แค่เห็นโครงที่จะทำเยอะมากเลย
อะไรนี่โครงนี่ไม่ต้องดูนู่นนู่น
โอ้โห
อันนั้นโครงอยู่นู่นไม่ได้อยู่นี่โครงนี่เยอะอยู่นู่นโครงหมื่นงานอ่ะ อันนี้คือเป็ดที่เมื่อกี้เพิ่งจะขึงมาสดๆอยู่ตากไว้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงพอแห้งแล้วก็ไปอบ อบเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้อ่าหนังมันจะแห้งหมดแล้วแต่อันนี้ก็กรอบแล้ว จริงๆนี่ก็กินได้แล้วนะไม่ต้องทอดนะเนื้อสุกหนังกรอบโอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปกัน
ยกให้ให้เขายกไปโต๊ะยี่แปดโต๊ะยี่แปดเอามันโถเอาน้ำจิ้มไป
โอ้
ระวังนะครับเปิดไฟดิเปิดไฟ
อันนี้ขออนุญาตเข้ามาดูในครัว ขออนุญาตนะคะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเอาเอาออกดิ อันนี้ทอดเป็ดกีตาร์อยู่เป็ดกีตาร์ก็คือเหมือนหมูหันฮ่องกงกินทั้งเนื้อทั้งหนัง นี่น้ำมันใหม่มันยังใสอยู่
ไม่ได้ดำนะคะ
ไม่ใช่นะไง
จะไม่ได้จุ่มลงไปทั้งหมดนะคะ
อย่างอย่างครับมันต้องทอดหนังมันก่อนแทงไอ้พวกที่พองๆให้มันยุบลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็ทอดทั้งตัว
ใช้เวลานานไหมคะทอด
แป๊บเดียวนี่เดี๋ยวก็เสร็จแล้วสิบนาทีห้านาทีก็เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เห็นคนเห็นคนในครัวแล้วอย่าตกใจ
มีกี่คนคะ
สี่สิบคน
สี่สิบคน มีกี่กระทะคะ
โอ้โหเนี่ยเป็นสิบเป็นสิบทั้งซึ้งด้วยอันนี้ครัวเป็ดต่างหากอันนั้นทำเป็ดทำหมูทำอะไรแยกแผนก ลูกค้ารอนานด่าผมเลย
ค่ะ
สั่งมาแป๊บเดียวสิบนาทีสิบห้านาทีรูปครบหมดอาหารมันแยกครัวหมดเลย
ออเดอร์สั่งกลับบ้าน เดลิเวอรี่ ก็มี
มีหมดเลยครับผม มาหาผมได้นะสองสาขาเลยอุดมสุขเปิดมายี่สิบปีแล้ว
แล้วที่นี่ล่ะคะ
ที่นี่สิบปี
เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนเดี๋ยวหายกรอบ ปูนิ่มนะคะ ปูนิ่มทอดกระเทียม เลือกได้นะคะ ถ้าไม่เอาปูนิ่มทอดกระเทียมก็ปูนิ่มพริกเกลืออะไรอย่างนี้ได้ จิ้มน้ำจิ้มบ๊วย หืม กรอบ กรอบมาก ทอดจนกรอบร่วนๆเลยมีรสเค็มๆนิดๆนะคะ จิ้มน้ำจิ้มบ๊วยจะหวานเปรี้ยว ส่วนนี้เป็นก้ามนี่ไง
เทมาเป็นกระทะร้อนแล้วมีเครื่องราด อร่อยร้านนี้อร่อยหมดไม่ต้องกลัว
ปูนิ่มจริงๆนิ่มไปทั้งตัวหอมกระเทียมเจียว กระเทียมเจียวชัดเจน <laughs> หมูหันหนังกรอบ หรือว่าจะเอาแบบหมูหันฮ่องกงก็ได้นะ กรอบนะคะกรอบมาก อุ้ยแล่ได้เก่งมากไม่มีมันเลยนะคะ อืม กินแบบหมั่นโถ กรอบมากเหมือนกินข้าวเกรียบเหมือนกินข้าวเกรียบว่าว <laughs> ซอสหวานจะหวานเค็มนะคะ กินกับหมั่นโถ แป้งหมั่นโถจะนุ่มนะคะนุ่มเหมือนกินแป้งซาลาเปา เอาหมั่นโถสีเหลืองบ้างสีเหลืองเหมือนเนื้อแน่นกว่าสีขาว กินพร้อมกันนะคะ ไม่รู้ในกล้องจะได้ยินเสียงไหมเป็นเสียงอึกกระทึกนะคะคือห้องข้างๆอ่ะจะมีลูกค้าหลายโต๊ะเลยแต่เขาแบ่งเป็นโซนๆนะไม่ได้แบบเจาะทะลุกันหมดนะ เป่าฮื้อเห็ดหอมคะน้าฮ่องกงหั่นมาแบบเป็นชิ้นสไลด์สไลด์มานะคะไม่หนาไม่บางมาก เห็ดหอมคะน้าฮ่องกง เป่าฮื้อ เป่าฮื้อจะหนึบๆหน่อยนะคะส่วนน้ำราดอ่ะรสชาติเค็มหวานกลมกล่อมนะคะ เห็ดหอมชิ้นใหญ่เลย คะน้าฮ่องกง อืมคะน้าฮ่องกงกรอบชอบเป่าฮื้ออร่อยดี
อาหารมันแยกครัวหมดเลย
ถ้าใครชอบอาหารจีนแบบนี้นะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะแล้วต่ายจะหาร้านอย่างนี้มาฝากอีกค่ะ ใช่ป่ะอันนี้เหมือนเป็นโรงงานบอกโรงงานทำหมูหันเป็ดปักกิ่งอะไรได้เลยเพราะว่าเขาทำส่ง กระเพาะปลาน้ำแดงใส่ปูเป็นปูทะเลนะคะ กระเพาะปลาน้ำแดงเดี๋ยวชิมเปล่าๆยังไม่ได้ใส่จิ๊กโฉนะคะน้ำหนืดๆนะ ไม่ได้หนืดมาก เค็มอ่อนๆใส่จิ๊กโชไปหน่อย กระเพาะปลานะคะใสๆนะมีความกรอบชิ้นก็หนากำลังดีนะคะ วันนี้นะคะได้มากินถึงโรงงานผลิตแล้วก็ขายเองด้วยนะคะ หมูหันเป็ดย่างเป็ดปักกิ่งเป็ดกีตาร์ <laughs> ยังไงช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะแล้วต่ายจะหาโรงงานผลิตอย่างนี้มาอีกค่ะแล้วเจอกันวันศุกร์หน้านะคะตอนหนึ่งทุ่มสวัสดีค่ะ กลับบ้าน
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ